สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ VISP Builder นะครับ ในวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตัว Easy Series เนี่ยตัวใหม่ล่าสุดนะครับจากแบรนด์ VISP Builder เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ทำมาจาก High TG นะครับ ตัวนี้ทนความร้อนได้สูงถึง 260 องศานะครับ ตัว Easy กับ Eco เนี่ยมีความลื่นที่ใกล้เคียงกันมากครับ เดี๋ยวเรามาดูความลื่นกันนะฮะ ดูนะครับ เป็นไงฮะ แม่เสียงดีนะครับ เดี๋ยวพาไปประกวด The Voice นะครับวันนี้ที่ผมหยิบมาเนี่ยมันเป็นตัว 50 นะครับ 50 มิล น้ำหนักเนี่ยชั่งแล้วเมื่อเช้านี้ประมาณ 1,600 กรัมนะครับ ผมถือว่าน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างดีนะ เป็นน้ำหนักที่ถือว่าใช้งานได้จริงนะ